สบายดีพี่น้องยินดีกับช่องนัดแชนแนลอีกเช่นเคยเนาะวันนี้กับนัดแชนแนลกับจะพาพี่ผน็องมากินหอยแข็งหอยแข็งลาดน้ำจิ้มรดจัดเลยมาพี่น้องมากินหอยแข็งเด้เหมือนเด้อของแกงก็มีถั่วตัดขาวหอมเปร กิเลศเนาะนมาพี่น้องมาหอยแขงแกเดียบร่อยเลยพี่น้องลาดน้ำจิม้มเดียบร่อยมาจัดๆพี่น้องมาอืมอืมขักขัก วนไม่วนเลยเนาะวนไม่วนเลยเนียวนะน่าไปนองมากมืมขับไน้ำจิ้มกระราบหล่ำ 差不多可以加了。嗯。 อา,า้าปรมาๆ หลายคนนะเนาะเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังยังบอกเคยกินหอยแข้งกับข้าวเหนียวเนาะแบบว่าราดลาดน้ำน้ำจิ้มแบบนี้แล้วก็มากินกับกับข้าวเหนียวขักไปอีกแบบนึง,งเนาะนี่จตงกวน่นะน้ำเยอะเยอะ ฮ้มืึมหวนนามี่อื้มแกเป็นทีเรร่อยขอา้าวทาม ไก็ทาขาทา,ทานนหน่อยเนาะ ทานาลวถทาลวกซุกเกินไปมันจะมันจะบอร่อยมันจลวกจำนี่พูด,ดกินพี่ง อมอสำหรับคลิปนี้กะน,นัทแชนแน,นลกะขอจบเพี่งเท่าน,นี้นาะพี่น้องนาะจะได้กับผ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนัทแชนแน,นลได้ทำคลิปต่อไปนาะพี่น้องน้อง จะได้กระขอบมุขขอบใจไล,ลายที่เขามารับชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าไปน้องสบายดี